COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีค่ะพี่น้อง เช้านี้เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะคะ ในพระธรรมสดุดี บทที่ห้าสิบหก ข้อหนึ่งถึงข้อสิบสามค่ะ โอ้ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเมตตาข้าพระองค์ เพราะมนุษย์จะกลืนข้าพระองค์เสีย เขาต่อสู้และบีบบังคับข้าพระองค์วันยังค่ำ โอ้ ข้าแต่พระองค์ผู้สูงสุด พวกศัตรูของข้าพระองค์จะกลืนข้าพระองค์เสียวันยังค่ำ เพราะหลายคนต่อสู้ข้าพระองค์ เมื่อข้าพระองค์กลัว ข้าพระองค์วางใจในพระองค์ ในพระเจ้า ข้าพระองค์จะสรรเสริญพระวจนะของพระองค์ ในพระเจ้า ข้าพระองค์วางใจอยู่ ข้าพระองค์จะไม่กลัว ว่าเนื้อหนังอาจจะ กระทำอะไรแก่ข้าพระองค์ได้ เขาประทุษร้ายต่อคำกล่าวของข้าพระองค์วันยังค่ำ ความคิดทั้งสิ้นของเขาล้วนมุ่งร้ายต่อข้าพระองค์ เขาร่วมหัวกัน เขาซุ่มอยู่ เขาเฝ้ารอยเท้าของข้าพระองค์อย่างกับคนที่ซุ่มคอยเอาชีวิตข้าพระองค์ เขาจะหนีให้พ้น เพราะเหตุความชั่ว ช้าของเขาหรือ โอ้ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเหวี่ยงชนชาติทั้งหลายลงมาด้วยพระพิโรธ พระองค์ทรงนับการระหกระเหินของข้าพระองค์ ทรงเก็บน้ำตาของข้าพระองค์ใส่ขวดของข้าพระองค์ไว้ น้ำตานั้นไม่อยู่ในบัญชีของพระองค์หรือพระเจ้าค่ะ แล้วศัตรูของข้าพระองค์จะหันกลับในวันที่ข้าพระองค์ร้องทูล ข้าพระองค์ทราบเช่นนี้ว่า พระเจ้าทรงสถิตฝ่ายข้าพระองค์ ในพระเจ้าข้าพระองค์จะสรรเสริญพระวจนะของพระองค์ ในพระเยโฮวาข้าพระองค์จะสรรเสริญพระวจนะพระองค์ ในพระเจ้าข้าพระองค์วางใจอยู่ ข้าพระองค์จะไม่กลัวว่ามนุษย์อาจจะกระทำอะไรแก่ข้าพระองค์ได้ โอ้ ข้าแต่พระเจ้า ที่ข้าพระองค์ปฏิญาณไว้นั้น ข้าพระองค์จะทำตาม ข้าพระองค์จะถวายสรรเสริญแด่พระองค์ เพราะพระองค์ทรงช่วยจิตวิญญาณของข้าพระองค์ให้พ้นจากมัจจุราช พระองค์จะทรงช่วยเท้าของข้าพระองค์ให้พ้นจาก ล้มมิใช่หรือ เพื่อข้าพระองค์จะดำเนินอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้าในความสว่างแห่งชีวิต อาเมน พระธรรมตอนนี้นะคะก็เป็นตอนที่ดาวิดได้หนีจากการไล่ล่าของซาอูล และก็ไปหาและหวังจะผูกมิตรกับกษัตริย์อาคีช เมืองกัตนะคะ เพื่อว่าตัวท่านนะจะปลอดภัยจากการไล่ล่าของซาอูล แต่เมื่อเอ่อ ดาวิดไปอาศัยที่เมืองกัตเนี่ยกลับถูกคนฟิลิสเตียเนาะจับตัว และดาวิดก็รับรู้ได้ถึงความเป็นศัตรูของคนฟิลิสเตียนะคะที่จ้องจะจับและจ้องจะทำร้ายเขา ทำให้ เขาเกิดความหวาดกลัวเนาะและเมื่อยามที่ดาวิดหวาดกลัวอย่างที่สุดเนี่ย ดาวิดขจัดความกลัวออกไปได้เนี่ยด้วยการที่เขาหันมาเลือกที่จะวางใจในพระเจ้า และมั่นใจในการช่วยเหลือจากพระเจ้าอย่างไม่สงสัย เพราะพระองค์ พระผู้เป็นเจ้าของเขาเนี่ยทรงยิ่งใหญ่เหนือกว่าศัตรูที่ดาวิดกำลังเผชิญอยู่นะคะ สิ่งที่ได้จากพระธรรมตอนนี้นะคะก็ได้ อยู่สองประการด้วยกันนะคะประการแรกก็คือ การวางใจในพระเจ้านะคะ ในข้อที่สามนะคะ ในพระธรรมที่กล่าวไว้ว่าเมื่อข้าพระองค์กลัวข้าพระองค์วางใจในพระองค์ ยามเมื่อเราหวาดกลัวนะคะทางออกที่ดีที่สุดนะคะก็คือว่าการที่เราเลือกตัดสินใจเนาะที่จะ ไว้วางใจในพระเจ้าของเราอย่างสุดหัวใจใช่ไหมคะ แม้เราจะต้องเผชิญ อยู่ในท่ามกลางความกลัวท่ามกลางกับปัญหาเนี่ย เราก็ ต้องไว้วางใจในพระเจ้าและพึ่งพาพระองค์ ด้วยการที่เราจะเข้ามาอธิษฐานร้องทูลต่อพระองค์ แล้วเราจะพบว่าพระเจ้าของเราเนี่ยเป็นพระเจ้าที่แสนดี และไว้ใจได้เสมอนะคะ ประการที่สองนะคะที่ได้ พระเจ้าทรงห่วงใยและใส่ใจเรา ในข้อที่แปดนะคะที่ในพระคัมภีร์ได้บอกไว้ว่าพระองค์ทรงนับการระหกระเหินของข้าพระองค์ ทรงเก็บน้ำตาของข้าพระองค์ใส่ขวดของพระองค์ไว้ น้ำตานั้นไม่อยู่ในบัญชีของพระองค์หรือพระเจ้าค่ะ ในพระธรรมตอนนี้นะคะพระเจ้าทรงทราบถึงความทุกข์ ความยากลำบากของเราในทุกเรื่อง และทุกสิ่งที่เราเผชิญเนี่ยรวมทั้งน้ำตาทุกหยดของเราด้วยพระองค์ ไม่เคยลืม พระองค์ทรงใส่ใจและบันทึกความทุกข์ใจของเราไว้หมดแล้วนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่วันนี้เนาะเรามีพระเจ้า ที่รักเรา ห่วงใยเราและใส่ใจเราในทุกรายละเอียดนะคะ บางครั้งอ่ะเราอาจจะเคยรู้สึก ว่าเราโดดเดี่ยวเนาะไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครเข้าใจเรา และอาจจะถูกปฏิเสธ คนอื่นทั่วไปเนี่ย ไม่สามารถล่วงรู้ถึงความทุกข์ใจของเราได้ แต่มีเพียงพระเจ้า ของเรานะคะ เท่านั้นเนาะที่เข้าใจเราเสมอ ที่เราจะสามารถพูดคุย และก็ระบายความทุกข์ใจของเราได้ในทุกเรื่อง และพระองค์จะทรงช่วย ให้เรามีชัยชนะเหนือสถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่ และจะไม่ทอดทิ้งเราอย่างแน่นอนนะคะพี่น้อง ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันค่ะ สาธุการแด่พระบิดาเจ้า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระธรรมตอนนี้ที่เข้ามาหนุนใจให้เราเดินติดตามพระเจ้าอย่างผู้ที่มีชัยชนะเหนือความกลัว และให้เรามั่นใจในพระสัญญาพระเจ้า และมั่นใจในความรัก ความใส่ใจที่พระองค์มีต่อเรา พระเจ้าทรงรักเราและปรารถนาให้เราพบกับสิ่งที่ดีในชีวิต ให้ทุกปัญหาและทุกเหตุการณ์ที่เราต้องเผชิญ จะนำการเปลี่ยนแปลงมาสู่ชีวิตของเรา ที่เราจะไว้วางใจในพระเจ้ามากขึ้น และจะเติบโตในความสัมพันธ์กับพระเจ้ามากขึ้น อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน